สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม
さあ、参りますよ。
Dragon Ball Sparking Zero กันนะครับ ซึ่งตอนนี้ตัวละครเอกของเราจะเป็นท่านฟินเซอร์กันนะครับ เอาละเรามาดูกันดีกว่าเนื้อเรื่องของฟินเซอร์จะเริ่มตั้งแต่ตอนไหน เอ้าดาวนาเมกเหรอเนี่ย โอ้โหฟินเซอร์มายังดาวนาเมกแล้ว นี่คือร่างแรก ฟินเซอร์นำทัพลูกสมุนมายังดาวนาเมกเพื่อค้นหาดราก้อนบอลที่จะบันดาลให้ร่างที่เป็นอมตะ ก็คือต้องการร่างเป็นอมตะก็เลยมาตามหาดราก้อนบอล ในตอนนี้ เบจิต้าก็ทำการสังหารลูกสมุนของฟินเซอร์ไปเรื่อยๆฮะ เขาต้องสูญเสียลูกสมุนไปจากการขัดขวางของเบจิต้าที่กำลังตามหาดราก้อนบอลเช่นเดียวกัน แต่การปฏิบัติการของหน่วยรบพิเศษกีนิวที่เรียกมาเสริมกำลังนั้น ช่วยให้ฟินเซอร์รวบรวมดราก้อนบอลได้ครบทั้งหมด 7 ลูกแล้ว แต่เบจิต้ากูรูรินและโกฮังเข้ามาขัดขวางทำให้ฟินเซอร์ไม่สามารถขอพรได้
初めてですよ。
เป็นครั้งแรกเลยสินะ
この私をここまでコケにしたおバカさんたちは。
ที่ไอ้พวกบ้า ทำกับฉันถึงเพียงนี้นะ แม้จะเกิดสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด แต่ฟินเซอร์ก็ยังใช้พลังของเขาไล่ต้อนพวกเบจิต้าและโกฮัง ณ ที่นั้นพิโกโลพรรคพวกของกูรูรินและโกฮังได้ปรากฏตัวขึ้น ทำให้การต่อสู้ทวีคูณความดุเดือดขึ้นไปอีก ครั้งที่แล้วเราเล่นเป็น
対に許さんぞ虫けらども。
โอ๊ยโอ๊ย นี่ครั้งที่แล้วเราเล่นเป็น
じわじわとなぶり殺しにしてくれる。
อะไรนะพิโกโลตอนนี้เรามาเป็นฟินเซอร์แล้ว เดี๋ยวขอชาร์จหน่อยขอชาร์จหน่อย เอา
なぶり殺してあげましょうか。
ต่างคนต่าง full power นี่
かかりましたね。
เอ้ยอย่า
目障りだ。
มา
ほら、
ulti
見てごらんなさい。
เอาดูให้ดีนะ นี่ไงพลังของฉัน
こんなに美しい花火ですよ。
ดอกไม้ไฟสวยงามขนาดนี้เลยนะ เห็นไหม ฮ่าฮ่าขอหัวเราะ อย่า เอาชิบหายละ กงจักสังหาร
何
อุ้ย โอ้โห แรงใช้ได้
かかりましたね。
นี่หนีไปไหน หนีไปไหน อุ้ย นี่
かかりましたね。
จะต่อยกระเด็นไปไหนฮะ นี่
かかりましたね。消えなさい。
เอาล่ะ นี่จิ้มไปทีนึง ชอบท่านี้นะ ที่แบบว่าปล่อยแสงออกจากนิ้วเนี่ย แล้วก็ท่าอันติหนึ่งนิ้วก็คือสร้างบอลหนึ่งลูก
なぶり殺してあげましょうか。
ลอยหน่อย
それ。
เฮ้ย อยู่ไหนอะ
いません。
เสียงชาร์จมันอยู่แถวนี้ หาย หาไม่เจอ
いません。
เฮ้ย เพื่อนๆ อยู่ตรงไหนช่วยหาหน่อย โอ้น่าเนี่ยเจอละ
ほほ
นี่ไง นี่เจอแล้ว
消えなさい。
อ่ะ จิ้มไปอีกทีหนึ่งถือว่าเป็นของแถม มาต่ออย่า
もう許しませんよ。
นี่ เอาต่อเอาต่อ โอ๊ยโอ๊ย ชิบหายชิบหาย กดแล้วกดแล้วเหรอนี่กันได้ครับ
ほら、見てごらんなさい。
เอาเหอะ ระหว่างที่มันรอชาร์จนี่แหละ ขอลูกเบิ่มเบิ่มดอกไม้ไฟปล่อยขึ้นบน
こんなに美しい花火ですよ。
ดันหลบได้ ต้องปล่อยระยะประชิดแฮะ ถ้าไม่งั้นหลบได้ตลอดเลยอะพวกนั้น
なぶり殺してあげましょう。
นี่
遊んであげましょ
เอาละ ขอพุ่งเข้าไปตีตีตีปกตินี่แหละ
う。呪い、
ตึ้ง
そのざまで私に勝てるわけ。
อ้าว ตกลงไปแล้ว
なぶり殺してあげましょう。
อย่า เอาอีกสักรอบไหม
ほら、
มาระยะนี้
見てごらんなさい。
จะหนีพ้นไหม ตบ
こんなに美しい花火ですよ。
ใหญ่ขึ้นมาทันที อย่า ฮ่าฮ่าฮ่า นั่นไงพิโกโลมาแล้ว
もう許しませんよ。
อยู่ข้างหลังเหรอ
かかりましたね。
นี่ อุ๊ยอุ๊ย นี่ อุ้ย นี่เอาอีกรอบ
ほら、見てごらんなさい。
ระหว่างที่มันปลิวนี่แหละระเบิดหนึ่งลูก
こんなに美しい花火ですよ。
ดอกไม้ไฟบนดินยา อ้าว ไม่ลด กันได้เหรอหรือว่าติดอะไร
なぶり殺してあげましょう。
นี่ เราโดนแล้วเราโดนโกงเราโดนโกงอุ้ย เอาอีกรอบ
かかりましたね。
อุ้ย นี่ อุ้ย
遊んであげましょう。
อ่ะ ขอตีปกติตีปกติ อุ้ย นี่ อุ้ยอุ้ยหลบหลบหลบ หลบหลบเก่งหลบเก่ง หลบเก่งเหรออุ้ย นี่ ปลิวไป อย่า
もう許しませんよ。
มันจบแล้วล่ะพี่โกโล
かかりましたね。死になさい。ほら、
อ่ะ
見てごらんなさい。
ระยะนี้ ตุยท้องไปแล้วตอนนี้คงจุกอยู่
こんなに美しい花火ですよ。
ต้องโดนแล้วแหละ ฮ่ ฮ่าฮ่า หายไปแล้ว เอ๊ะ ยังมีเบจิต้าอีกเหรอ อ้าวหนีหนีหนี
遊んであげましょ
หนีเหรอหนีเหรอขอพุ่งตามหน่อย นี่นี่นี่
う。
จะหนีไปไหนเหรอเบจิต้า
呪い、そのざまで私に勝てるわけないでしょ。
อยู่ข้างล่าง <laughs> ปล่อยยังไงก็ไม่โดนหรอกอยู่บนหัวเนี่ย
もう許しませんよ。
นี่
わかりましたね。ほら、
เอาละระหว่างที่มันปลิว
見てごらんなさい。
ลูกเบิ่มเบิ่มอีกสักรอบ
こんなに美しい花火ですよ。
ฮ่าฮ่า เอาไม่มาแล้วเหรอ
もう許しませんよ。
หยุดอยู่ตรงนั้น หยุดอยู่ตรงนี้โอ๊ย
消えなさい。
อ่ะขอจิ้มสักหน่อย
消えなさい。
หนีไปไหนเอ่ย จบแล้ว ไม่ต้องลูกใหญ่หรอก <laughs> ลูกแค่นี้ก็พอ ระดับความชำนาญของฟินเซอร์ร่างหนึ่งกลายเป็นหนึ่งแล้ว ชิงหนึ่งดาว เอ้าโกคูมาแล้ว ขณะที่จะปลิดชีพเบจิต้าซุนโกคูก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมา
こいつ
หมอนี่ เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะ
どこかで
เมื่อได้เห็นร่างของโกคูฟินเซอร์ก็นึกถึงใครบางคนในความทรงจำ
あいつだ。
อ๋อหมอนั่นเอง
惑星ベジータを滅ぼした時に最後まで抵抗した
เหมือนชาวไซยาที่ต่อต้านเราจนถึงที่สุด ตอนไปถล่มดาวเคราะห์เบจิต้า
あのサイヤ人にそっくりなの。
ฟินเซอร์ไม่มีทางรู้ได้เลยว่าที่แท้จริง ชาวไซยาคนนั้นคือพ่อของโกคูบาดัสนั่นเอง
サイヤ人は一匹たりとも
ฉันไม่ปล่อยให้ชาวไซยามีชีวิตอยู่เหลืออยู่แม้แต่คนเดียวฟินเซอร์ระดมโจมตีซุนโกคูเป็นการจุดชนวนการต่อสู้อันรุนแรงขึ้น
生かしてはおかないよ。
อุ๊ยอุ๊ย
おめえたちに殺されたサイヤ人のためにも、
นี่ อุ๊ยอุ๊ย นี่อุ๊ยอุ๊ย
このナメック星人のためにも、
อุ๊ย โอ๊ย
俺をぶっ倒す。
นี่ ตีไปไหนโกคูเอ๋ยโกคูโกคูโอ๊ย
くだらないことを。やるね。
ดูเหมือนว่าโกคูจะเก่ง อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยเก่งเก่งเก่งเหรอเก่งเหรอ นี่ เอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหมโกคู อย่าเอ้ยปิวไปแล้ว นี่
オラに元気を分けてくれ。
เอาบอเกงกิชิบหายละ ไม่ใช่
いや、
เอาดิเอาดิ
目障りだ。
เอาดิเอาดิ
こっちだ、フリーザ。
จะเอาเหรอจะเอาเหรอ
でも君はどうかな。
นี่แหละ พลังเยอะกว่าล่างเมื่อกี้
この星と共に消え失せろ。
แหลกสลายไปสักกูลิน
ハエがまだ逃げずにいたか。
เดี๋ยวก่อน รถไม่ถึงรอดเป็นไปได้ไง นี่
こっちだよ。
อย่า
なめるな。
ยิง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 รัวๆยิงรัว แล้วก็ยิงอันนี้รัวๆจบแล้ว
俺だってやるときはやる。
อ่ะชาร์จไปชาร์จไปเรื่อยๆ ชาร์จมาอีกชาร์จมาอีก ยิงรัวๆไป ไม่บุกเข้ามา แปลก อย่า
終わりにしよう。
เดี๋ยวจะบุกเข้าไปให้ ไม่บุกมาเหรอไม่บุกมาเหรอ
こっちだよ。
นี่เราก็รัวๆใส่อีกรอบ ไปแล้วคุณดี
くたって。
อย่า
どいつもこいつもこそこそと動き回りやがって。
โกหังต่อ นี่อยู่ตรงนี้โอ๊ย
うっとうしいハエどもは。
นี่นี่นี่ซัดซัดซัดโอ๊ย
なめるな。僕は宇宙空間でも生き延びることができる。
เอาละโกหัง รับนี่ไปซะ
でも君はどうかな。この星と共に消え失せろ。
ไม่ตายรับ ระเบิด <laughs> มันเรียกว่าท่าอะไรอ่ะ เดสบินตอนเนี้ยคราวนี้ตายซะเถอะ ฉันจะทำลายดาวดวงนี้โอ้โห
こっちだよ。
ชื่อท่าเหรอ นี่
ちょっと脅してやるか。
เอาละ นี่ต้องโดนเอา
俺が行く。
เปลี่ยนตัว
お前たちはここにいろ。何があっても絶対に来るんじゃないぞ。
เปลี่ยนตัวเป็นพิกโกโล
まだうろうろしていやがったのか。あのナメック星人め。
โอ๊ย หลบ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 
頑張るね君。バン。
ปั้งไปปั้งไปปั้งไป อย่า อย่า
終わりにしよう。
ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว
こっちだよ。こっちだよ。なめるな。
นี่ นี่
ちょっと脅してやるか。
จบแล้วล่ะ พุ่งตี
もうここまで。
พุ่งตี
この星もろとも貴様らをゴミにしてやる。
อย่า ตุ่มตุ่มตุ่มไปแล้วปีไปแล้ว
よし、できたぞ。
やれ。
โกคูยังไม่มาอีกเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนแขนมันผิดเพี้ยนไปเมื่อกี้ ใช่หรือเปล่า เหมือนเป็นบั๊ก ร่างกายมันขยับแปลกๆ ไปดูสิ โกคูไม่มาในฉากนี้แสดงว่า นี่ไง ไม่จริง ฟรีเซอร์ยังไม่ตาย นี่ไง
ピッコロ、
คุณพิกโกโร
逃げろ
รีบหนีไปพวกนาย
貴様らを許すと思うか。
คิดเหรอว่าจะยกโทษให้พวกแกนะ
一匹残らず生かしては返さんぞ。
ไม่ปล่อยให้มีชีวิตรอดกลับไปแม้แต่คนเดียวหรอก
ダメージを食らっても
ถึงจะต้องรับความเสียหายถึงขนาดนี้
貴様らごとき片付けるのは
แต่การกำจัดพวกแกเป็นเรื่องหมูหมูสำหรับฉัน
わけはないぞ。
เฮ้ย กูรูลิน
クリリン！
หยุดนะฟรีเซอร์ ยกโทษให้ไม่ได้บังอาจนะ เฮ้ย นั่นมันร่างอะไรของมันอะ ผมสีทอง เอาแล้ว เมื่อเห็นกูรูลินเพื่อนรักถูกฆ่าซุนโกคูก็ปลุกพลังซุปเปอร์ไซย่าในตำนานได้
俺は
ฉันโกรธแล้วนะฟรีเซอร์
怒った。
โกคูในร่างซุปเปอร์ไซย่าใช้พลังที่ห่างชั้นจากที่ผ่านมาไล่ต้อนฟรีเซอร์
終わりだ、
พอที่ฟรีเซอร์
クリ。
เมื่อได้เห็นพลังอันเหนือชั้นนั้นฟรีเซอร์ก็เตรียมใจออกปฏิบัติการ
この星を消せ！
ทำลายดาวดวงนี้ไปซะ เนื่องจากฟรีเซอร์สามารถมีชีวิตรอดในห้วงอวกาศได้ เขาจึงคิดที่จะฆ่าโกคูโดยการทำลาย ล้างดาวนาเมก การโจมตีของฟรีเซอร์ไม่อาจทำให้ดาวนาเมกระเบิดได้
星の爆発に自分も巻き込まれるのを恐れたからだ。
เพราะแกกลัวจะโดนลูกหลงจากการระเบิดดาวไงล่ะ แกพลาดไปแล้ว
しくじったな。
ฉันเลยรอดชีวิตมาได้ไง
おかげで。
อีก5 นาที อีก5 นาทีดาวนาเมกจะระเบิดแล้ว
5分もあれば十分だ。
นี่โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย นี่
貴様を倒す。
นี่ นี่ เอาดิ โอ๊ย
仲間と共に地球から乗ってきた宇宙船で脱出。
หวัดดีนะชาวไซยา
残念だったな。
ต้องเจอท่านฟรีเซอร์ลงโทษหน่อย
希望が残されているのは俺の方。
นี่ โอ๊ย
少なくとも貴様よりは大きな希望が。
โอ๊ย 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 อยู่ไหน อยู่ไหน ตามไม่ทัน โอ๊ย
なめるな。
นี่
こっちだよ。僕は宇宙空間でも生き延びることができる。
เอาละ จบกันสักทีชาวไซยา
でも
รับไปซะ
君はどうかな。
นี่แหละคือพลัง
この星と共に消え失せろ。
พลังที่ทำลายล้างดาวดวงนี้
なあ
มาต่อรอบสองกัน อ๋อ
終わりにしよう。
นี่
こっちだよ。
อุ๊ยอุ๊ย
やるね。
นี่ นี่ เอาต่อไป นี่ เอาต่อ อุ๊ย อุ๊ย เอาต่อ
こっちだよ。
เอา
バー。
บึ้ม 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 ไม่บึ้ม
こっちだよ。なめろ。
โอ้ย โอ้ยอุ้ยอุ้ย การได้ ขอสวนหน่อย การได้ฮะ อุ้ย อุ้ยการได้ เอาสักหน่อยเอาสักหน่อยอุ้ย อุ้ยชิบหายชิบหาย อุ้ย มันสวนมันสวนมันสวนเรา
ケリをつけてやる。
อุ้ยอุ้ย
見せてやるぞ。
ไอ้พวกบ้า
これで70。
นี่คือ
いや
70% ไม่สิ
100。
100% ไงล่ะ
待たせたな。こいつがお望みのフルパワーだ。
ตายเถอะชาวไซย่า
時間がないんだ。
เอา
早いとこ片をつけようぜ。
นี่
11。
อุ้ยอุ้ย
だから貴様はこの俺の手によって殺されるべきなんだ。
อุ้ย ตายซะ แกควรถูกฉันฆ่าทิ้ง
貴様は俺に殺されるべきなんだ。
ฉันไม่สนอะไรแล้วตายไปซะ ฮ่าฮ่า ชิบหายละชิบหายละมาสวนมาสวน เย้ย
こんなもの。
เอาแล้วไง damage 999ใครไปสู้ไหว สวนมาแบบนี้ โอ้ อะไร ฟรีเซอร์พ่ายแพ้ต่อโกคูและโดนลูกหลงจากการระเบิดดาวนาเมกแต่โชคยังเข้าข้างทำให้รอดชีวิตมาได้ ไม่ฟรีเซอร์รอดมาได้แฮะ เอาล่ะครับภาคของฟรีเซอร์ในดาวนาเมกก็จบลงไปแล้วนะครับและก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย